เซ็ตเครื่องทองเหลืองดำๆหมองคล้ำแบบนี้ อาการแบบนี้นะคะซอต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ <laughs> ค่อนข้างหนักใจนะคะที่จะทำความสะอาดให้กับลูกค้าค่ะที่ว่าหนักใจคือต้องทำใจก่อนนะคะเพราะว่าเราจะขัดยังไงตั้งแต่คราบที่มีการเกราะแบบแน่นหนาสนิมเยอะแล้วก็มีความดำมากเนี่ยจะทำยังไงให้มันกลับไปเป็นเหมือนเดิมเหมือนแบบ original เดิมตั้งแต่ซื้อออกจากร้านไปใครมีเครื่องเรือนนะคะแบบนี้ที่ทำจากทองเหลืองหรือเงินหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะที่มีความดำที่เกิดจากการที่เราใช้แล้วเราก็เก็บไว้แบบผิดวิธีหรืออาจจะโดนความชื้นนะคะหรืออาจจะโดนอากาศต่างๆทำให้เกิดการสะสมแล้วเกิดความดำแบบนี้ได้วันนี้นะคะใกล้ปีใหม่แล้วลูกค้าอยากให้ซอได้ทำการทำความสะอาดนะคะแต่การทำความสะอาดธรรมดาก็คงจะไม่ได้เพราะว่าลักษณะเครื่องเรือนของลูกค้าเนี่ยจะมีขนาดค่อนข้างใหญ่มากแล้วก็มีคราบเกาะแบบดำสุดๆเราจึงต้องใช้เทคนิคพิเศษหรือการนำลงบ่อที่มีขนาดใหญ่จัมโบ้มากพิเศษและขัดแบบพิเศษเลยนะคะแล้วก็ต้องทิ้งน้ำยาไว้เลยข้ามวันข้ามคืนไปเลยจ้ะแล้วก็ชุบด้วยน้ำทองคำแท้นะคะให้กับลูกค้าไปแบบยกเซตอย่างนี้เลยค่ะ ออกมาเหมือนใหม่เหมือนเพิ่งซื้อออกจากร้านเลยนะคะซึ่งลูกค้าเคยทำรายการประเภทนี้ไปแล้วนะคะลูกค้าค่อนข้างมั่นใจยกเซตนี้ล้างชุบไปราคาหลายเหมือนกันนะคะจุกเหมือนกันนะคะลูกค้าพอซอแกะออกจากพลาสติกมาแล้วเนี่ยขออนุญาตเอาออกมาแค่ชิ้นเดียวนะให้ลูกค้าดูมันจะเป็นเหมือนใหม่แบบนี้เลยค่ะแหมสงกรานต์ทั้งทีนะคะได้นำของดีๆของเก่าเก็บมาดูแลรักษาอีกครั้งเหมือนใหม่อย่างนี้ก็ดูชื่นตาชื่นใจค่ะใครสนใจก็ส่งมาล้างชุบได้นะคะ